จากการฟื้นฟูบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับ หลายพื้นที่ล้างโคลนเสร็จแล้ว พร้อมให้อยู่อาศัยแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีปัญหาหลายประเด็นที่เกิดขึ้นหลังจากที่จะเข้าไปอยู่อาศัยนะครับ ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานชิ้นนี้กันครับ
ที่หมู่หนึ่งบ้านสายลมจอยตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับหลายบ้านหลายหลังนั้นทำความสะอาดนำดินโคลนออกจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลายหลังพร้อมที่จะต่อไฟแล้วแต่ว่าสภาพบ้านที่ได้กลับไปตอนนี้หลายๆบ้านครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนซื้อบ้านใหม่นะครับเพราะว่าภายในบ้านไม่เหลืออะไรเลยและยังมีความเสียหายอีกจำนวนมากที่ยังคงต้องซ่อมแซมครับ
ป้ายแสดงสถานะทำความสะอาดเสร็จแล้วหรือพร้อมให้เข้าอยู่อาศัยที่ติดอยู่หน้าบ้านในชุมชนหัวฝายถ้ำผาจมและสายลมจอยตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายคือความสำเร็จของปฏิบัติการฟื้นฟูบ้านพักของประชาชนจากดินโคลนที่ตกค้างอยู่ภายในตัวบ้านของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มส่วนหน้าหรือสปช.ส่วนหน้าและพร้อมมอบส่งคืนให้กับเจ้าของบ้านได้กลับเข้ามาอยู่อาศัยได้เช่นบ้านของอุสาเปริยางกูลประชาชนชาวสายลมจอยที่ได้รับบ้านที่ทำความสะอาดแล้วจากสปช.ส่วนหน้าแต่พบว่าบ้านหลังนี้ยังเข้าอยู่อาศัยไม่ได้เนื่องจากมีความเสียหายจำนวนมากที่ต้องซ่อมแซมก่อนจึงจะเข้าอยู่อาศัยได้ทั้งห้องน้ำที่เสียหายอย่างหนักประตูห้องทุกห้องที่ถูกพัดหายไปรวมถึงระบบไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบเหลือเพียงพื้นที่ชั้น2ที่พอจะอยู่อาศัยได้เท่านั้น
มันก็ต้อง ทำตั้งหลายอย่างเนาะเพราะว่าที่กันศาสตร์มันก็ หายไปกับน้ำแล้วแต่ตอนนี้เสามันก็ไม่มีแล้ว และของทุกอย่างข้างล่างมันก็ไปกับน้ำหมด
เช่นเดียวกับบ้านของสาวยี่นวลที่มีสภาพเหมือนบ้านเปล่าที่ไม่มีคนอยู่อาศัยเนื่องจากถูกดินโคลนพัดถล่มเอาสิ่งของภายในบ้านเสียหายทั้งหมดและยังมีร่องรอยความเสียหายจำนวนมากที่ยากจะลืมได้
เหมือนเหลือแต่โครงที่เป็น คือชั้นสองลงมาข้างล่างนี่คือไปหมดแล้วค่ะมีห้องน้ำมีห้องครัวมีของใช้ทุกอย่างนะคะมีฝ้ามีอะไรทั้งหมดอะถ้าจะคิดว่าก็เหมือนได้บ้านเปล่าๆคืนมาอย่างนั้นเลยค่ะพอมาล้างความสะอาดแล้วก็เราก็สามารถเข้าอยู่ได้อยู่แต่มันจะ70-80ไหมมันก็ไม่ถึงนั้นหรอกค่ะ50ปาแก้บอกว่า50-50ที่จะเข้ามาอยู่นะคะทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว
ขณะที่บ้านของปัญญาดาเดชซึ่งอยู่ในพื้นที่ถ้ำผาจมถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมสูงกว่า2เมตรพบว่าบ้านของตัวเองเสียหายอย่างหนักโดยเฉพาะฝ้าเพดานที่แทบจะพังถล่มลงมาพื้นไม้ชั้น2เสียหายจนไม่เหลือสภาพเดิมไม่สามารถอยู่อาศัยได้เนื่องจากอันตรายต่อชีวิต
ไม่ได้ครับผมพื้นพังครับผม ตอนนี้ก็เมื่อเช้าก็คุยกับ เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลหมู่บ้านนี่ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ วันนี้เขาจะเอาบ้านหลังนี้เข้าที่ประชุม ว่าจะ ว่าอะไรครับว่าจะส่งอส.มาช่วยรื้อต้องใช้กำลังคนรื้อครับผม
ก็คือ
เพราะใช้เครื่องจักรรื้อไม่ได้
อาจจะต้องรื้อบ้าน
ตอนนี้เขาอาจจะประเมินว่ารื้อแค่พื้นก่อนครับผม รื้อแค่พื้นทั้งหมดเนี่ยครับพื้นที่หักเพราะว่ามันไม่ได้หักแค่ตรงนี้ครับข้างในเป็นพื้นไม้หมดเลยครับผมหัก
แม้ว่าบ้านที่ได้กลับมาจะอยู่ในสภาพเสียหาย แต่ภาครัฐก็พร้อมสนับสนุนสาธารณูปโภค ทั้งไฟฟ้าและน้ำประปาที่จะเข้ามาติดตั้งซ่อมแซมให้กับเจ้าของบ้านในเบื้องต้น รวมถึงการเยียวยาซ่อมแซมสภาพบ้านจากภาครัฐ ซึ่งสิ่งที่ทดแทนความรู้สึกของเจ้าของบ้าน อาจจะเป็นการลงแรงของเจ้าหน้าที่ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก
ดีใจมากค่ะ ถ้าไม่มีหน่วยงานก็คงไม่ได้อย่างนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆหน่วยงานค่ะ
ทุกอย่างนี่สมมติว่าถ้าชาวบ้านทำตามมีตามเกิดกี่ปีก็ไม่เสร็จค่ะเพราะขี้ทรายมันของเจ้นี่แหละ เข้าไปข้างหลังถ้าไม่ใช้รถเล็กๆเข้าไป ตักนี่ก็ทำเองก็ไม่มีเงินจ้างหรอกค่ะเพราะว่ามันเยอะไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนด้วย
มีทหารมี จิตอาสามีชุด ฝันดีฝันเด่นที่มาช่วยครับ ขอบคุณพี่พวกนี้มากที่มาช่วยให้เอาดินโคลนออกครับ
หากว่าบ้านคือที่อยู่ของหัวใจการฟื้นฟูบ้านจากดินโคลนก็เปรียบเสมือนการฟื้นฟูจิตใจของเจ้าของบ้าน ให้กลับมามีแรงต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคอีกครั้ง ซึ่งพวกเขาจะไม่ได้สู้กับปัญหานี้เพียงลำพัง แต่จะมีภาครัฐที่คอยสนับสนุนพวกเขาอยู่เสมอ มิ่งสิทธิ์เชี่ยวพานิชถ่ายภาพธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน